อันนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่จะใช้วันนี้ อิสยาห์บทที่55ข้อ11จริงๆอยู่ในเรื่องมีครับไม่เป็นไรเราขึ้นจอข้อพระคัมภีร์เลยก็ได้ หัวข้อเรื่อง มีข้อพระคัมภีร์อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆถือไว้ อิสยาห์55ข้อ11ข้อ11บอกว่า คำของเรา
ซึ่งออกจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสัมฤทธิ์ผล ซึ่งเรามุ่งหมายไว้ และให้ซึ่งพระเจ้า
อาเมน พระคัมภีร์ได้อธิบายชัดเจนคำของพระเจ้าซึ่งออกไป จาก พระโอษฐ์ของพระเจ้า จะไม่กลับสู่พระเจ้าเปล่า แต่จะสำเร็จผลซึ่งพระเจ้ามุ่งหมายไว้ และให้ สิ่งที่ มนุษย์ใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้น ผมก็เลยได้ ให้ น้องคนหนึ่ง ผมทำมา4แผ่นเพื่อจะเอาไปติดไว้ที่บ้าน เพื่อจะลึกถึงเสมอว่าพระคำของพระเจ้า เกิดผลได้ พระคำของพระเจ้าจำเริญขึ้นได้ พระคำของพระเจ้าสำลิดผลได้ คำ จะเน้นตัวใหญ่ คำของ พระเจ้าซึ่งออกไปจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า จะไม่กลับมา จะไม่กลับมาสู่พระเจ้าเปล่า จะไม่กลับมาสู่เราเปล่าด้วยเช่นเดียวกัน แต่จะสำฤทธิ์ผลอาเมน แต่จะสำฤทธิ์ผล และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้น จำเริญขึ้น นี่คือสิ่งที่กำลังหัวข้อแบ่งปันในเช้าวันนี้ที่จะใช้หัวข้อว่า เปลี่ยนชีวิตด้วย ความคิดจากสวรรค์หัวข้อมา เปลี่ยนชีวิต ด้วย ความคิดจากสวรรค์ กำลังบอกกับพี่น้องว่าความคิด มาหลายจากที่โดยเฉพาะแหล่งความคิด ถ้าความคิดจากสวรรค์เป็นความคิดซึ่งมาจากพระเจ้า ถ้าเป็นความคิดจากโลกก็มาจากมนุษย์ แต่ถ้าเป็นความคิดจากนรกที่เราแช่งกัน มันเป็นความคิดซึ่งมาจากซาตาน ถ้าเราเชื่อมความคิดกับใคร เราก็จะเป็นแบบนั้น เช้านี้ก่อนที่จะให้สิ่งเหล่านั้นพอดีเมื่อเช้าก็ให้คลิปกับน้องที่ทำตัวนี้ เดี๋ยวเราจะดูคลิปนี้นิดหนึ่งเพื่อที่จะเข้าใจว่าเป็นยังไง อันนี้ไก่ชนของช่างพล มันกำลังกินเบียร์ เขาเอาเหล้ากับเบียร์ให้มัน แล้วตอนนี้มันเมาแล้ว ตีลังกาไปเลย ลุกขึ้นบ่ได้มันเมาเหล้า มันเมาเบียร์ เอาแค่นี้เลย ผมให้ดูเพราะว่าถ้าเราไปเชื่อมชีวิตกับสิ่งใด เราก็จะมีอาการอย่างนั้น แม้แต่ไก่ คนเลี้ยงไก่ก็ทดสอบว่ามันจะเมาไหม มันจึงได้ไปกินเบียร์ไก่ก็ดีแล้วมันก็เมาตีลังกา คุณกำลังเชื่อมความคิดกับใคร ถ้าเราเชื่อมความคิดกับคนที่เป็นนักเลง เราอาจจะได้ความคิดจากนักเลง ถ้าเราเชื่อมความคิดกับคนที่คิดอีกแบบหนึ่งตรงข้ามกับเรา เราก็จะเป็นอย่างนั้น วันนี้เรารู้ว่าความคิดของพระเจ้าสูงกว่าความคิดของโลก ความคิดของพระเจ้าดีกว่าความคิดของโลก ความคิดของพระเจ้ามีผลที่ดีกว่าโลกและนรก และความคิดของพระเจ้าเจริญหรือจำเริญขึ้นยิ่งกว่าของโลกและของนรก คนเรากำลังเชื่อมต่อกับอะไร ถ้าเราเชื่อมความคิดที่ไม่ถูกต้อง เราจะแย่ลง เราจะแย่ลง แต่อย่างไรก็ตาม ในพระคัมภีร์กำลังพูดถึงการเชื่อมความคิดเพราะท่านอิสยาห์กำลังเขียนพระคัมภีร์ที่ให้กษัตริย์ทั้งสี่องค์ในสมัยของยูดาห์คือเรียกว่าทางฝ่ายอิสราเอลตอนใต้ที่เรียกว่ายูดาห์แล้วเขาก็ได้ฟังพระวจนะนี้ กษัตริย์ที่สี่สมัยอยู่ในสมัยของอิสยาห์ก็คือกษัตริย์อุซียาห์ กษัตริย์โยธาม แล้วก็ เฮเซคียา แล้วสุดท้ายก็เป็น ไม่ใช่เฮเซคียาโยธามอาหัสยา นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังอธิบายทั้งสามกษัตริย์นี้ แล้วสามกษัตริย์นี้แตกต่างกันยังไงผมก็อยากจะมีโอกาสได้อธิบายในช่วงที่เขากำลัง เป็นกษัตริย์ที่ปกครองในดินแดนยูดาห์นั้น มีอะไรเกิดขึ้น องค์แรกก็เลยอยากจะนำชีวิตของท่านนี้มาเป็นตัวอย่างในชีวิตของคนของพระเจ้าโดยเฉพาะที่จะอยู่ในหนังสือสองพงศาวดารบทที่ 26 เราจะอ่านข้อ 4 กับข้อ 5 ด้วยกันก่อนว่า สองพงศาวดาร บทที่ 26 ข้อ 4 ข้อ 5 เราอ่านด้วยกันว่า และ เอาละเอามาสองข้อนี้ ข้อที่ 4 บอกว่า และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า สิ่งที่มนุษย์ทำหนึ่งทำตามใจตัวเองชอบ สองเราทำตามสิ่งที่คนอื่นชอบ และบางครั้งอันที่สามเราทำสิ่งที่ผู้บริหารของเรา ชอบ ถูกผิดไม่สำคัญแต่ขอให้คนคนนั้น ชอบ ทำไมสามี ชอบทำในสิ่งที่คนอื่น ไม่ชอบ เพราะเขาคิดว่านี่คือสิ่งที่ภรรยาเขา ชอบเขาก็เลยทำ ภรรยาบางคนก็ทำตามสิ่งที่สามีของตัวเอง ชอบ แต่สำหรับกษัตริย์อุสยาแล้วเริ่มต้นดีมากพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบใน สายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์กระทำในสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า หลายคนที่อยู่ที่นี่อาจจะทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่เจอปัญหามากมาย เพราะอะไรเพราะว่าการชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า มันเป็นการต่อต้านยุทธอุบายของมาร และบางครั้งก็เกิดปัญหาตามมา แต่เมื่อเราทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น พระองค์ก็จะยกชูชีวิตเราขึ้นให้ใกล้ชิดกับพระเจ้า เราเรียนรู้ในการจะทำสิ่งที่ชอบใน สายพระเนตรของพระเจ้า แต่ส่วนมากเรามักจะทำสิ่งที่ชอบในสายตาตัวเอง มนุษย์มักจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ชอบกินอะไรก็ กินอันนั้นมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ช่างหัวมัน พี่น้อง อะไรที่ขัดขวาง ตรงข้ามกับทางของพระเจ้ามันเป็นการกระทำที่ชอบในสายตาตัวเอง นอนตื่นสาย เป็นที่ชอบในสายพระเนตรพระเจ้าไหม พี่น้องรู้ดียอดเยี่ยม ทะเลาะกันในครอบครัวเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม ไม่ โอ้รู้ดีเนี่ย แต่ห้ามไม่ได้ฮะ ไม่อ่านพระคัมภีร์นี่เป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม โอ้ไม่ ยอดมากเลย แสดงพี่น้องรู้ทุกอย่าง แต่ความรู้เปาโลบอกว่าทำให้คน ลำพอง เพราะเราไปเชื่อมกับสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบเราก็ไม่เลยไม่จำเริญขึ้น ทำไมอุสยาทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเขาทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะอามาสิยาราชบิดาของพระองค์ได้กระทำทุกประการ คืออุสยาทำในสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะบิดาหรือพ่อของเขาก็ทำในสิ่งที่ ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า สามีหลายคนไม่ชอบขัดใจภรรยาเพราะ กลัวภรรยาหน้ายุ่ง หน้าบูดหน้าเหี่ยว และหน้างอ เขาก็เลยยอม ที่จะ ทำในสิ่งที่ไม่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่เราจะเห็นชีวิตแย่ลง บางคนทำตามสิ่งที่ลูกชอบ พ่อแม่บางคน ลูกชอบแบบไหนตามใจลูกแบบนั้น แต่ขอบคุณพระเจ้าอุสยาทำสิ่งที่อามาซิยาได้ทำ เพราะว่าอามาซิยาได้ทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า ถ้าผู้ชายถ้าเป็นพ่อถ้าอยากจะเป็นพ่อที่ดีขอโปรดทำในสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า คุณแม่ถ้าอยากจะเป็นแม่ที่ดีขอโปรดทำในสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้า เราอย่าไปทำในสิ่งที่ลูกชอบ ทั้งๆที่มันขัดต่อสายพระเนตรของพระเจ้า หลายครั้งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวได้ด้วย และเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาในชีวิตของเรา เราดูข้อ20ข้อที่5ตามข้อพระคัมภีร์ได้บอกว่า และพระองค์ได้ทรงตั้ง พระองค์ที่จะ แสวงหาพระเจ้าในสมัยของเสคาริยา นอกจากอุสยาทำตามสิ่งที่พระราชบิดาของท่านกระทำแล้ว เขากระทำตามคนของพระเจ้าที่สอนพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเขาคือเสคาริยา หลายครั้งพี่น้องครับเราอาจจะทำตามที่โลกสอน แต่มันไปไม่ถึงไหน แต่อุสยา เป็นพระราชาที่ยอดเยี่ยมมากและพระองค์ทรงตั้งพระทัยที่จะแสวงหาพระเจ้าในสมัยของเสคาริยาผู้แนะนำพระองค์ใน ความยำเกรงพระเจ้า คนของพระเจ้าจะแนะนำให้ท่าน ยำเกรงพระเจ้า แต่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะแนะนำท่านให้ต่อต้านพระเจ้า เปาโลได้บอกว่าถ้าเราต่อต้านพระเจ้าเหมือนกับเราถีบประตัก และเมื่อคนถีบประตัก เราก็จะ เจ็บเอง วันหนึ่งขณะที่ซาโลเดินทางไปที่ดามัสกัสเพื่อจะจับผู้ที่เชื่อพระเจ้ามาทำร้ายและขังไว้ในคุก แต่พระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาหาซาโลด้วยแสงสว่างจ้า จนซาโล ตกจากหลังม้าแล้วตาก็บอด แล้วซาโลถามว่าพระองค์เจ้าข้าท่านเป็นผู้ใดหรือพระองค์เป็นใคร แล้วมีพระเสียงตรัสมาซึ่งซาโลได้ยินด้วยหูว่า เราคือเยซูซึ่งเจ้าข่มเหงนั้น นั่นเป็นการต่อสู้พระเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะเขาคิดว่าคนมาเชื่อพระเจ้าเป็นการทำลายบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวปฏิเสธศาสนาเดิมของเรา ทำให้หลายคนต่อต้าน แต่จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นผู้สร้างจักรวาลรวมทั้งสร้างมนุษย์เมื่อเราได้หันหลังจากพระเจ้าเราก็กลายเป็นเหมือนคนที่ต่อต้านพระเจ้าและเป็นกบฏ พระคัมภีร์บอกว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีผู้กลางผู้เดียวระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะเชื่อมมนุษย์กับพระเจ้าเข้าไปด้วยกัน ผีไม่ได้พาเราเชื่อมพระเจ้า แม้แต่ศาสนาไม่ได้พาเราเชื่อมพระเจ้าแม้แต่คนที่มานับถือศาสนาคริสต์อาจจะห่างไกลพระเจ้าเขาได้แค่ ศาสนาเท่านั้น แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์เสด็จมานำเราเชื่อมกับพระเจ้าและนำเราเชื่อมสวรรค์ที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ เราไม่ต้องจำเป็นที่จะไปทำดีเพื่อจะไปสวรรค์เพราะว่าความดีที่จะไปสวรรค์มันไม่มีเกรดไม่มีคะแนนให้ ใช่ สุภาษิตไทยหลายครั้งก็บอกว่าทำดีได้ดี มันไม่เสมอไป ผมอยากจะช่วยโจร ให้พ้นภัยแต่ผมรับของโจร ทำดีแล้วเป็นยังไงครับ ติดคุก ได้ดีเหรอครับติดคุก ไม่ เราตั้งใจทำดีแต่บางอย่างการตอบสนองไม่ใช่ดี แต่การทำน้ำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเราควรที่จะมีคนที่เรียกว่ายำเกรงพระเจ้าและตราบใดที่พระองค์ทรงแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าทรงกระทำให้พระองค์ เจริญขึ้น เจริญ ทุกคนอยู่ที่นี่อยู่ในโลกนี้เราต้องการความเจริญ เมื่อเช้าได้ฟังคำพยานของท่านนายกไพโรจน์พูดอดีต โอ้พี่น้องถ้าเราไม่รู้อดีตของแต่ละคนเนี่ยเราคิดว่าแต่ละคนประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่ ทุกคนเกิดมามีบาดแผล ทุกคนเกิดมามีบาดเจ็บทุกคนเกิดมาถูกปฏิเสธหรือทุกคนที่เกิดมาอาจจะมีความสมบูรณ์หรือบางคนอาจจะมีคนดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราทุกคนมีความเจ็บช้ำน้ำใจความเจ็บ เขาเรียกว่าแผลใจ ผมเชื่อว่าที่นี่หลายคนเป็นคนที่มี แผลใจ เวลาเมียดูถูกมีแผลไหมครับ แผลใจ อุตส่าห์เป็นผู้ชายมาตั้งนานพอมาแต่งงานปุ๊บแทนที่เธอจะยกย่องฉันเธอกลับมาดูหมิ่นฉัน แผลใจ